ครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการประกอบชุดกดเจลอัตโนมัตินะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ตามที่เห็นเลยนะครับ ก็มี Arduino Uno 1 ตัวนะครับ มีMG 996 นะครับ 1 ตัวนะครับ เป็น Servo Motor มีแบตเตอรี่ 18650 นะครับ เป็นแบตเตอรี่ 3.7 โวลต์ 2 ก้อนนะครับ อนุกรมกันได้ 7.4 โวลต์นะครับ แล้วก็มีหัวอะแดปเตอร์นะครับ ตรงนี้มันต้องประกอบนะครับ ก็ขั้วบวกก็ขั้วบวกเลยนะครับ ลบก็สีดำเลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ servo ก็เดี๋ยวลองแกะมาดูนะครับ ก็จะมีสาย 3 เส้นนะครับ มีสีน้ำตาลเป็นกาวนะครับ ก็คือขั้วลบนั่นเองครับ ก็สีแดงเป็นบวกนะครับ แล้วก็สีส้มนะครับ เป็นสายสัญญาณนะครับ โอเค อันนี้เป็นเจ้าตัว Uno นะครับ ก็จะเป็นแบบ SMD นะครับ ตัวนี้ก็จะมีราคาถูกกว่าเจ้าตัวชิปใหญ่ๆนะครับ จะมีก้างปลาแถมมาด้วยนะครับ ตัวนี้วิธีใช้นะครับ ก็ ให้เราเอาก้างปลานะครับ หักเป็น3ขานะครับมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอามาบัดกรีใส่ช่องตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็บัดกรีไปนะครับ นะครับผมก็จะได้ ขาพินตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะครับ บัดกรีเรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ ก็เอา servo มาเสียบได้เลยนะครับ ก็ขากาวก็อยู่ฝั่งกาวนะครับ ฝั่งหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาประกอบชุดเจลก่อนนะครับ ชุดโครง 3D นะครับ ก็จะมีน็อตที่แถมมาให้นะครับ แต่ละเบอร์ ขั้นแรกประกอบ servo ก่อนนะครับ ก็ ขูดตรงนี้ออกก่อนนะครับ มันจะบัง นะครับ มันจะเป็น คานอยู่นะครับ ให้แกะออกนะครับ ก็เอาคัตเตอร์ปาดออกเลยนะครับ นะครับมันก็จะออกไปแล้วนะครับ ประกอบนะครับก็ตรงเฟือง servo อยู่ด้านบนนะครับก็ประกอบเข้าไป แล้วก็ขันน็อตนะครับ ครับ วิธีประกอบเจ้าตัว servo เข้ากับโครง 3D นะครับก็เอาน็อตนะครับที่แถมไป เป็นน็อตM3 ยาว10มิลลิเมตรนะครับ ก็ประมาณ1เซนนะครับ ก็ขันเข้าไปนะครับ4ตัว นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปประกอบชุด โครงของอัลตราโซนิกนะครับใส่เข้าไปนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับก็มีรูให้ประกอบนะครับก็ขันน็อตเข้าไปเลยครับผม ก็ประกอบเข้าไปนะครับ ขันนะครับ เรียบร้อยนะครับผมก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ เอาเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับมาประกอบ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับ ก็ประกอบเสียบเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับผมก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ต่อไป ติด กล่องของเจ้าตัว UNO เข้าไปนะครับผม ก็รูเดียวอยู่ด้านบนนะครับก็ติดกับกาวสองหน้านะครับ นี่นะครับ มาก็ฉีกพอดีครับ ติดตรง servo เลยนะครับ แล้วก็ลอกกาวนะครับ แล้วก็แปะไปเลยนะครับ ก็จะติดอยู่เลยนะครับ โอเคแล้วก็ใส่เจ้าตัว UNO ลงไปนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เอาสาย servo ใส่เข้าไปในรูนะครับ นะครับผม แล้วก็ให้ตัดสาย สีแดงเอานะครับ เป็นสายไฟเลี้ยงนะครับ เพราะว่าไฟเลี้ยง5 โวลต์จากบอร์ดกระแสไม่พอนะครับพอผ่าน regulate ก็เปลี่ยนมาใช้ที่ขา VCC นะครับใช้แบตจากแบตโดยตรงเลยนะครับไม่ต้องผ่าน regulate ครับเมื่อกี้นะครับ หรือว่าใครไม่มีหัวแรงก็เอาสายตัวผู้นะครับผู้เมียนะครับไปเสียบต่อออกมานะครับ ก็มาเสียบเข้าบอร์ดได้เลยนะครับผม อันนี้ก็หักขา ก้างปลามานะครับ ใช้แค่หนึ่งขานะครับ นี่นะครับขาเดียว ก็เสียบไปที่ขา VIN นะครับก็ขา VIN นะฮะ ก็บัดกีเข้าไปนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับ servo ก็ต่อใช้งานได้แล้วนะครับทีนี้การต่ออัลตราโซนิกเข้าที่บอร์ด Uno นะครับ ก็ใช้เป็นเจ้าตัว สายแพรนะครับสี่เส้นนะครับเป็นชนิดผู้เมียนะครับก็ด้านหนึ่งที่เป็นตัวเมียนะครับและด้านหนึ่งที่เป็นตัวผู้นะครับ ก็4ตัวนะครับ4เส้นโอเค หยิบมานะครับ ก็ต่อไปที่อัลตราโซนิกเลยนะครับ4ขา โอเคเรียบร้อยนะครับผมก็จะได้ขาที่ต่อกับเจ้าตัวอัลตราโซนิกนะครับมันก็จะมีขาตำแหน่งขานะครับ ขาฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายสุดนะครับถ้าหันจากด้านนี้นะครับ ซ้ายสุดจะเป็นขากาวนะครับตรงนี้นะครับ ขาต่อมาจะเป็นขา Echo นะครับ แล้วก็ขาต่อไปก็จะเป็นขา จำชื่อขาไม่ได้จะเป็นขา ช่างมันนะครับเป็นขาตัว T นะครับอันนี้จะเขียนไว้ในโปรแกรมนะครับก็จะเป็นขา 9 ขา 11 ขา 12 นะครับที่ต่อเข้า Uno นะครับแล้วก็ต่อไปจะเป็นขา VDC นะครับเป็นไฟเลี้ยง 5 โวลต์นะครับใช้ไฟเลี้ยง 5 โวลต์ ก็เสียบไปที่ 5 โวลต์เลยนะครับ ก็สอดเข้าไปในกล่องนะครับ ก็ตรงนี้ นะครับ เส้นสีดำนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็คือขาไฟเลี้ยงนะครับ 5 โวลต์แล้วก็เสียบเข้าที่ขา 5 โวลต์เลยครับ VDC 9 9 5 โวลต์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เส้นสีม่วงนะครับเป็นฝั่งซ้ายสุดนะครับ ก็จะเป็นขา9นะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ 9แล้วก็ ขาต่อรองจากกาวมานะครับขาสีเทานะครับ ก็จะเป็นขา11นะครับต่อขา11นะครับก็นับมาครับ ช่อง8 9 10 11นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ขา12อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อกันเลย โอเคเสร็จแล้วก็พับขาเข้าไปนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผม ก็จะได้การประกอบและต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับจากนั้นก็ปิดฝาได้เลยครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีน็อตตัวยาวให้นะครับ2ตัว ก็ขันเข้าไปเลย นะครับผมก็ขันเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ทะลุนี้ครับเอาไว้ล็อกกับขวดนะครับ ก็จะมีตัวเมีย2ตัวให้นะครับ นะครับผม เรียบร้อยนะครับผมก็จะได้ชุดกดเจล ที่พร้อมจะไปล็อกกับขวดนะครับ ทีนี้ ปิดฝาอัลตราโซนิกนะครับ ฝาไปไหนเอ่ย ปิดฝานะครับ ก็ปิดลงไปนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับผม อัพโปรแกรมนะครับ ก็ใช้สาย USB นะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ ช่องอัปโหลด โอเค เรียบร้อยนะครับ วางไว้ครับผม ครับผมวิธีลงโปรแกรมนะครับผมก็เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับผมก็จะมีบทความให้นะครับ ก็จะเป็นบทความชุดกดเจลอัตโนมัตินะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น คลิปเก่านะครับ ที่ใช้เป็นเวอร์ชันนาโนนะครับ ก็จะมีวงจรนาโนให้นะครับ แต่ตัวใหม่จะเป็น Uno นะครับ ก็จะง่ายกว่าเดิมนะครับผมไม่มี step down เข้ามาเพิ่มนะครับ ก็ลดออกไปชิ้นหนึ่งนะครับ ก็เลื่อนลงมาก็จะเจอโปรแกรมตรงนี้นะครับผม ก็ให้เรา Copy โปรแกรมนะครับ Copy ไปเลยนะครับ แล้วก็ new โปรแกรม Arduino ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ Ctrl A นะครับ แล้วก็กด Ctrl V โอเค ก็จะเป็นโปรแกรมใหม่นะครับ นี้สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนในโปรแกรมเก่านะครับ ก็จะมีที่ แค่ตรงนี้นะครับผมเป็น My Servo Attack ใช้เป็นขา A4 นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นขา A4 นะครับ ตรงขา Trigger ยังใช้ขาเดิมนะครับ ขา 11 กับ 12 นะครับ ก็แล้วแต่สะดวกใช้นะครับ ถ้าชอบขาไหนก็ย้ายได้นะครับ ส่วน distance ก็คือค่าระยะที่ตรวจจับนะครับ ก็ผมไว้สูงสุดที่ 20 เซนติเมตรนะครับ ก็ใครอยากให้มันจับได้เยอะกว่า 20 ก็เพิ่มได้นะครับ 50 ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอา 10 ก็ได้นะครับ ต่ำกว่า ก็ผมใช้ 20 นะครับ น่าจะพอดีที่สุดแล้ว ทีนี้Serial Begin ถ้าเราไม่ใช้มอนิเตอร์ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ตัว My Servo นะครับ ตำแหน่งแรกก็คือ Set up ตอนเริ่มต้นให้มันอยู่ตำแหน่งที่ 40 องศานะครับ ทีนี้มาเข้า void loop นะครับ ก็ int ตัวแปรชื่อ SR ขึ้นมานะครับ ย่อมาจาก sensor นะครับ เท่ากับ sonar นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวที่สามารถ read ค่าของอัลตราโซนิกออกมานะครับ มาเก็บไว้ในค่าตัวแปร SR นะครับทำให้ค่า SR มีค่า 0 ถึง 20 นะครับ ตามระยะเซนเซอร์นะครับ ทีนี้ก็จะมาเข้าเงื่อนไขนะครับ if state เท่ากับ 0 นะครับ เริ่มแรกมา state เท่ากับ 0 นะครับ ตอน set up มาแล้ว ก็ state เท่ากับ 0 ก็มาเข้า if ทีหนึ่งก็คือถ้า SR มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1 ก็คือไม่มีอะไรมาอยู่ในระยะ 20 เซนติเมตรนะครับ ก็ให้ my servo ไว้อยู่ที่ 40 องศานะครับ ก็คือตำแหน่งที่ set up ไว้นั่นแหละ ก็คือตำแหน่ง 40 องศานะครับ ตำแหน่งนี้ที่ยังไม่กดนะครับ ก็ทีนี้ else ก็คือถ้าไม่ใช่เงื่อนไขนี้ ก็แสดงว่ามันมีค่ามากกว่า หรือเท่ากับ 2 นะครับ ก็คือมากกว่า 1 นะครับ ก็ Delay ไว้ที่ 700 millisec นะครับ 0.7 วินาที แล้วก็ให้ servo วิ่งไปที่ตำแหน่ง 0 องศานะครับ แล้วก็หน่วงเวลาอีก 0.7 วินาทีนะครับ แล้วก็ให้ state เท่ากับ 1 นะครับ มันก็จะไม่เข้าเงื่อนไขตรงนี้แล้วนะครับ เพราะว่า state มีค่าเท่ากับ 1 แล้ว ก็จะมาเข้าเงื่อนไขตรงนี้นะครับ if else if state เท่ากับ 1 ให้ทำอะไรนะครับ ก็ให้ servo วิ่งไปที่ 40 องศานะครับ ก็คือตำแหน่งเลิกกดนะครับ แล้วก็หน่วงเวลาเป็นเวลา 5 วินาทีนะครับ 5,000 millisec ก็คือจะหน่วงเวลาไว้ก่อน แล้วค่อยกดได้อีกทีหนึ่งนะครับ เวลา 5,000 millisec นะครับผม ก็หลังจากหน่วงเวลาเสร็จก็วิ่งมาที่ state นะครับ state เท่ากับ 0 มันก็จะวิ่งกลับมาคิดที่ state ตรงนี้อีกแล้วนะครับ ก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับ ตามโปรแกรมเลย ทีนี้ โปรแกรมแก้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็มาที่ Tool นะครับ เลือกบอร์ดนะครับ เป็น Uno นะครับ แล้วก็เลือก COM port นะครับ COM port ที่เราใช้นะครับ ก็ผมเป็น COM 4นะครับ ก็เลือกไป เลือกเสร็จแล้วก็ กดอัปโหลดได้เลยครับ ส่วนใครที่ยังไม่มี COM port ขึ้นมา ก็แสดงว่าถ้าใช้เป็นรุ่นSMD นะครับ เป็นรุ่นชิป แสดงว่ายังไม่ลงติดตั้ง driver นะครับ ให้ไปที่เว็บไซต์ผมก็ได้นะครับ แล้วมาดูที่ บทความนะครับ วิธีติดตั้ง driver CH340 นะครับ น่าจะอยู่ประมาณหน้านี้นะใช่ไหม ตรงนี้นะครับผมติดตั้ง driver ชิป CH340 นะครับของ Arduino ก็เข้ามานะครับ นี่นะครับ ใครใช้ IC ตัวใหญ่ๆ นี่ก็แสดงว่าต้องติดตั้ง driver 340 นะครับ ก็วิธีติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ สามารถดูตามคลิปนี้ก็ได้ หรือว่ากดดาวน์โหลดที่ลิงก์นี้ก็ติดตั้งได้เลยนะครับผม ทำตามคลิปเลยนะครับ โอเค อัปโหลดโปรแกรมได้เลยนะครับ ก็กดอัปโหลดนะครับ เซฟไปเลย ก็รอมันอัปโหลดเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นขีดเขียวๆตรงนี้นะครับ อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะ servo ก็จะทำงานไปที่ตำแหน่ง0องศาเลย อันนี้เรายังไม่ใส่ปีก servo นะครับ หลังจากมันวิ่งไปที่0องศาเราค่อยใส่ปีกนะครับ เป็นการ set up ตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ใช้อัปโหลดโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูที่ตัว กดเจลได้เลยนะครับผม อ๋อ อันนี้โปรแกรมเข้าแล้วนะครับ มันทำงานแล้วนะครับผม ถอดเลยนะครับ ก็แสดงว่ามันอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่รู้ว่ามันขึ้น error อะไรครับ ก็วิธีใช้นะครับ ก็ใช้แบตเตอรี่นะครับ ต่อเข้าที่ช่องอะแดปเตอร์นะครับ ต่อเข้าไปนะครับ เวลาเซนเซอร์เจอนะครับ มันก็จะทำงาน ได้ยินเสียงไหมครับ โอเค ทีนี้เราถอดออกก่อนนะครับ เราใส่ก้าน servo ก่อน ก้าน servo ก็จะแถมมากับเจ้าตัว servo เลยนะครับ ตรงนี้นะครับผม ก็เป็น2ปีกนะครับ อันนี้ให้เราตัดออกข้างหนึ่งนะครับ ก็ใช้คีมตัดไปเลยครับ เขาจะหลุดไปเลยนะครับ ครับผมเรียบร้อยนะครับ เอาสว่าน3 มิลลิเมตรนะครับ เจาะรูนะครับ ตรงปลายรูสุดท้ายนะครับ ล็อกสว่านไม่แน่น เรียบร้อยนะครับผมก็จะได้รูตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้ ก็จะมีเจ้าตัวกลมๆนี่ครับแถมไปด้วยนะครับ เป็นหัวกดนะครับ ก็ใช้น็อตขนาด M30 มิลลิเมตรนะครับ แทงทะลุเข้าไปนะครับ รูตรงกลางนะครับ แล้วก็ใส่ก้าน servo ด้านนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ขันล็อกด้วยตัวเมียนะครับ ขันล็อกให้แน่นนะครับ แล้วก็เสียบประกอบเข้าที่ก้าน servo นะครับ ให้มันตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับผม แล้วก็ขันน็อตล็อกนะครับ อันนี้ก็จะมีน็อตที่แถมมากับ servo นะครับ ตัวนี้นะครับ สีดำครับผมเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ที่กดแล้วนะครับ ก็เสียบอะแดปเตอร์เข้าไปนะครับ แล้วก็มือไปใส่ตรงเซ็นเซอร์นะครับ ครับผม แล้วก็หลังทำงานเสร็จก็จะหน่วงเวลาประมาณ1วินาทีนะครับ ถึงจะรับคำสั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะทำงานแบบต่อเนื่องเกินไปนะครับ อันนี้ก็หน่วงเวลาไว้นะครับ โอเค อันนี้ก็ได้ชุดกดเจลนะครับ ไปล็อกที่ขวดก็สามารถใช้งานได้เลยครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับต่อไปก็จะมีคลิปวิธีการทำงานต่างๆมาให้ชมนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ขอบคุณครับผม